สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567สำหรับมื้อนี้ผมสินำเลขเด่นบนมาให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมา ชุดเด่นบนชุดนี้หาสูตรนี้บ่มาจักสูตรเลยครับ ชนกันแต่ไม่มานะครับเนาะนี่ครับไม่มาสักสูตรเลย มีงวดนี้งวดเดียวที่เป็นแบบนี้ครับเนาะ บ่มาจักสูตรเลยนะเนาะส่วนใหญ่ก็สิมาเป็นบางสูตรแล้วก็หลุดเป็นบางสูตร มีงวดที่ผ่านมางวดเดียวที่เป็นแบบนี้นะเนาะเลข 8ก็ลงล่างครับ ที่ชนกันเลข 8 ลงไปล่างครับเนาะนี่ครับ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาสิมาเบิงเด่นบนชุดใหม่ แต่ว่าก็เป็นสูตรเก่าที่ผมเคยนำลงแล้วก็พักงานเอาไว้นะครับเนาะนี่ครับบางครั้งก็หลายสูตรก็เลือกลงนะครับเนาะเลือกเอาลง เพราะว่าถ้าเอาลงเบิดเฮาก็หลายเกินไปนะครับเนาะมันก็เลือกเป็นบางสูตรที่เฮาคิดว่าความน่าจะเป็นนะครับเนาะแล้วก็ที่มีสูตรพักงานต่อนะครับเนาะเฮาก็บ่รู้ว่าสูตรใดสิเดินนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางทุกสูตรเลยนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ก็เคยเดินดีนะครับเคยเป็นเดินดีสูตรเก่านะครับเดินมาแบบนี้ก็มาหลุด2งวดแล้วก็มาเข้ามาเดิน แล้วก็หลุดแล้วก็มาเดินต่อนะครับเขานิ่งแล้วนี่ครับเขาเดินมา3งวดซ้อนแล้วนะครับผมก็เลยที่นำมาลงอีกคัดมานะครับเนาะคัดเอาสูตรที่เขาเดินนี่ครับเขาก็เดินมาสำหรับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็ออก221นะครับสูตรนี้ก็มีเลข2นะครับครับเลข2ก็มาทั้งร้อยและก็10นี่ครับหลักร้อยและหลักสิบตามนี้เลยนะครับเนาะเขาที่เริ่มเดินครับเริ่มเดินแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ที่เดินในตำแหน่งหลักสิบเป็นหลักนะครับเนาะนี่ครับ3งวดแล้วนะครับเนาะถ้าเข้ามาในตำแหน่งหลักสิบอีกก็มีน่าจะมีลุ้นอยู่นะครับเนาะสำหรับสูตรขออนุญาตทาสีให้เรียบร้อยนะครับทาสีให้เรียบร้อยสูตรที่พังงานครับก็มีรุดบ้างเขาบ้างสูตรที่ใช้จริงนะครับสูตรที่ใช้จริงนะครับก็เดินติดต่อกัน3งวดแล้วนะครับนี่ครับแต่ว่าเดินในตำแหน่งหลักสิบเป็นหลักนี่ครับ6 4 2 6 4 2 เข้ามาเบิ่งวิธีคำนวณครับเนาะวิธีคำนวณ สูตรนี้เราสิใส่ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างบวกหนึ่งคงที่ครับ เข้ามาเบิ่ง ตำแหน่ง แสนและหมื่นแล้วก็หนึ่งกับแปด หนึ่งและแปดแล้วก็หลักสิบล่างหลักสิบล่างก็คือเลขสาม ครับเลขสามแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้า บวกสามเป็น12ได้สองสองบวกหนึ่งเป็นสามครับละ งวดนี้ได้สามสี่ห้า สาม สี่ ห้าครับสำหรับ สูตรนี้ครับละจะเดินต่อหรือไม่ครับจะเดินต่อหรือไม่16 17 18 19 20 21งวดต่อไปเป็นงวดที่22ครับก็มีหลุดสามงวดครับเนาะ21งวดหลุดสามงวดนะครับ ตามนี้เลย เอาบางสูตรที่สองครับละสูตรที่สองสูตรนี้ก็ แต่ก่อนเขาเป็นสูตรสองตัวครับละครับเขาเป็นสูตรสองตัวอยู่ฝั่งนี้เขาเริ่มเดินแต่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ผมพลิกหน้ากระดาษนะครับเขาเดินสองตัว มาหอดสองวันนี้เขาหลุดนะครับเขาหลุดผมก็ยังพักเอาไว้อยู่นะครับถ้าผมต่อมาอีกตรงนี้นะครับ จะเป็น เลขสามนะครับแต่ต่อมาอีกเป็นเลขศูนย์เขาก็ยังหลุดอยู่งวดนี้นะครับทีนี้ผมก็ได้พลิกหลังกระดาษแผ่นนี้มาคำนวณต่ออีกนะครับเขาก็มีเดินบ้างก็มีหลุดแค่งวดเดียวนะครับผมมาเพิ่มให้เป็นสามตัวนะครับเพิ่มให้เป็นสามตัวนะครับ เขาก็ เดินมาอยู่ หลุดแค่งวดนี้นะครับเนาะหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวถ้าเราเพิ่มเข้าไปนะครับเนาะ ครับ9 0 1แล้วก็0นะครับ เพิ่มให้เป็นสามตัวนะครับเนาะเขาก็จะได้เดินต่อนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้2 3 4 2 3 4เลขที่ออก2 2ครับ2 2 1 2 2 1เดี๋ยวผมก็ลืมไปนะครับเนาะ สำหรับสูตรแรกครับสำหรับสูตรแรกนี่เขาในตำแหน่งหลักสิบมาสามงวด หลักสิบเฮาก็มี ติด เลขห้านะครับติดเลขห้าอยู่นี่ครับจะมีโอกาสไหมครับเนาะนี่ครับ จะได้ว่าเลขสี่โดนดับนะครับ เหลือเลขห้านี่ครับเลขสามก็ ลืมไปแล้วนะครับว่าโดนดับหรือไม่ครับ เอาบางสูตรที่สองต่อเลยนะครับนี่ครับ เลขที่ออก221นะครับก็มาที่เลข2มาที่เลข2ทุนนี้ก็ เข้า ตำแหน่ง หลักสิบคือกันครับ มาที่เลข2ครับเนาะ ยิ่งเลขหลักสิบเป็นหลักคือกันนะครับ FC นะครับ4งวด เดินในตำแหน่งหลักสิบ4งวดคือกันนะครับ ตั้งแต่งวด นี่ครับ6ก็มาหลักสิบ6มาหลักสิบ4มาหลักสิบ2มาหลักสิบเฮามาเบิ่งงวดนี้ว่า สิมีตัวใดที่ชนหลัก สิบที่เฮา คำนวณเอาไว้อยู่นะครับ สูตรนี้เฮาสิใส่ หลักหน่วยของรางวัลที่1บวกหลักสิบล่าง2ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยของรางวัลที่1ก็คือเลข1ครับ เลข1เป็นตัวแรกครับแล้วก็บวกหลักสิบล่าง2ครั้งบวกหลักหน่วยล่างครับ3 3 8ครับ3 3หลักสิบบวก2ครั้งหลักสิบล่าง แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างก็คือเลข8นี่ครับ1บวก3เป็น4 4บวก3เดี๋ยวขอไปสิ1 1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น15ได้5 5 6 7นี่ครับ ก็ยังมีเลข5ครับยังมีเลข5อยู่นะครับยังมีเลข5ที่ชน หลักสิบของเราอยู่นะครับ โอกาส ก็อาจความน่าจะเป็น น่าจะมีอยู่นะครับนะครับ ทางด้านหลักสิบน่าจะเป็นเลข5นะครับ ก็ชน2สูตรแล้วชนหลักสิบ ครับ สูตรนี้เขามาแล้ว4งวด เฉพาะหลักสิบเดินแบบ4งวดซ้อนเลยนะครับแต่ก็มาหลักหน่วยนำแน่นะครับเนาะหลักร้อยบ้างครับ แต่ว่าที่แน่คือยืนหลักสิบนะครับเนาะ ยืนหลักสิบ เอามาเบิ่ง สูตรที่3มื้อนี้ที่มีอยู่6สูตรนะครับเนาะเด่นบนมี6สูตร สูตรนี้ก็เคยนำลงชื่อกันนะครับ เคยนำลงงวดแรกเขาเดินนะครับงวดที่2หลุดที่ออก044หลุดแบบ พักงานเอาไว้งวดที่ผ่านมาออก221นะครับเนาะ กลับมาเดินต่อนะครับกลับมาเดินต่อ สูตรนี้กลับมาเดินต่อ มาสองตัวเลย 2 และ 1นะครับ สูตรนี้กลับมาเดินต่อ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ น่าจะมาให้เห็นนะครับ งวดที่ 9 9 งวด หลุดหนึ่งงวดนะครับ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่ 10 ถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณสูตรนี้ เราที่ใส่หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองนะครับ ตามนี้เลยครับเนาะ ผมเขียนเอาไว้ครับ หลักพันครับ หลักพันของรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 7นะครับ เลข 7 ครับละ บวกหลัก 7 นะครับ หลักพันครับละ เลข 7 แล้วก็หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลข 8 นะครับ เลข 8 แล้วก็ร้อยครั้งที่สองครับ หลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลข 9 นะครับ เลข 9 7 บวก 8 7 บวก 8 เป็น 15 ได้ 5 5 บวก 9 เป็น 14 ได้ 4 ได้ 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ กลับมาเดินต่อนะครับ แล้วก็ใช้งานต่อเลยนะครับ ส่วนใหญ่สังเกตเบิ่งว่าเขาที่เดินอยู่สองแถวนี่นะครับ เดินอยู่สองแถวนี่ขยันครับละ แถวนี้เดินอยู่ครั้งเดียวนี่ครับ เดินอยู่ครั้งเดียว ส่วนใหญ่เขาจะเดินอยู่สองแถวนี้ งวดที่ผ่านมาก็เดินอยู่สองแถวนี้ งวดนี้ก็ถ้าเดินอยู่สองแถวก็จะติดเลข 5 อยู่ เลข 5 กับเลข 6 ครับเนาะ นี่ครับ แต่ก็มีเลข 5 ที่ติดอยู่หลัก 10 อยู่ สังเกตเบิ่งว่าเขาเดินหลัก 10 คือกันนะครับ พอกลับมาเดินเขายังคล้องหลัก 10 อยู่นะครับ ก็ติดเลข 5 อีกแล้วครับ ความน่าจะเป็น เอามาเบิ่งสูตรต่อไป สูตรที่สี่ สูตรที่สี่แบบเนาะ สูตรที่สี่เป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะเดินได้บ่กี่งวด เพิ่งเดินได้หกงวดครับเนาะ งวดแรก 890 มาที่เลข 0 งวดต่อมา 678 เลข 6 ครับ เลข 6 มาร้อยและ 10 งวดต่อมา 456 มาทั้ง 5 และ 6 ครับ มาทั้ง 5 และ 6 ก็เดินดีนะครับ แต่ละระยะสั้นๆ กำลังดีนะครับ งวดต่อมา 012 มาที่เลข 2 มาที่เลข 2 หลักหน่วย งวดต่อมา 345 มาที่เลข 4 ที่ออก 044 มาที่เลข 4 งวดต่อมา 1 2 3งวดล่าสุดนะครับเนาะ 1 2 3 ก็มาทั้ง 1 และ 2ครับ 1 กับ 2 มาครบ 3 ตัวเลยนะครับเนาะ ครับ ตามนี้เลยนะครับ มาครบแบบนี้เลย เป็นสูตรใหม่ FC เพิ่งจะนำลงงวดนี้เป็นงวดแรกระยะสั้น 6 งวดครับเนาะ กำลังเดินนี่ครับ สูตรที่กำลังเดิน ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ ขออภัย FC ที่อาจจะบางท่านอาจจะเสียเวลาว่าเสียเวลาทาสีนะครับเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัย FC เพราะว่าเป็นสไตล์ของผมที่ทาสีแบบนี้นะครับเนาะ ผมชอบทาสีสวยงามนะครับเนาะ เดินมาแล้ว 6 งวดสถิติ ถ้าเดินงวดต่อไปสิเป็นงวดที่ 7 เป็นงวดที่ 7 ครับเนาะ วิธีคำนวณ เฮามาเบิ่งเลย วิธีคำนวณเฮาสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่ 2 บวกกันสองครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 2 บวก 2 คงที่นี่ครับ ตามนี้เลยครับเนาะ ร้อยครั้งที่ 2 มาดูกัน ร้อยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 9 9 บวกสองครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 3 นี่ครับ 9 9 3 9 9 3 แล้วก็บวก 2 คงที่นี่ครับ 9 2 18 ได้ 8 8 บวก 3 เป็น 11 ได้ 1 1 บวก 2 ได้ 3 ได้ 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ ตามนี้เลย FC ได้ 3 4 5 งวดนี้นำลงเป็นครั้งแรก เป็นงวดแรกนะครับ งวดที่ 7 เดินมาแล้ว 6 งวด งวดที่ 7 จะเดินต่อหรือไม่เนี่ย ตามนี้เลยครับเนาะ เอามาเบิ่งสูตรเก่า สูตรเก่าคือกันครับ สูตรเก่าสูตรนี้ งวดที่ผ่านมา อาจจะบ่ได้นำลง บ่ได้นำลงนะครับ บ่ได้นำลงนะครับ บ่ได้นำลงเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเดิน เดินอยู่ เป็นสูตรเก่า งวดที่ผ่านมา 1 2 3 ครับเนาะ เลขที่ออก 2 2 1 ครับ เลข 2 มาครับเนาะครับ เลข 2 และเลข 1 ครับ เลข 2 และเลข 1 มาครบสามตัวเลยสูตรนี้ครับ ผ่าน เป็นงวดที่ 3 ครับเนาะ เป็นงวดที่ 3 สำหรับสูตรนี้น่าลุ้นมากเพราะว่า เขายังไม่หลุดครับเขายังไม่หลุดเลยครับ ความน่าจะเป็น ครับ คำนวณขึ้นมา ครับ3 งวดแล้วที่เขาเดินครับ แต่เขาจะมาเบิ่ง งวด ใหม่ ที่ได้ตัวใดแบบนั้น วิธีคำนวณเขาจะใส่ หลักหน่วยของรางวัลที่1บวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1บวก2คงที่ครับ ตามนี้เนาะ หลักหน่วย รางวัลที่1ก็คือเลข1ครับ เลข1แล้วก็ร้อยและหน่วยหมุนครั้งที่1ร้อยและหน่วยหมุนครั้งที่1ร้อยก็คือ0หน่วยก็คือ6ครับ0 6 0 6แล้วก็บวก2คงที่1บวก6 0บ่มีค่าครับเนาะ1บวก6เป็น7 7บวก2เป็น9ได้9 0และ1ครับ ตามนี้เลยสูตรนี้ตัวไหนจะมา901นะครับนี่ครับเดินจริงเดินจริง3งวดแล้วนี่ครับ ที่เหลือก็เป็นการย้อนหลังครับเนาะ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ FC ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่12นะครับเนาะจะเป็นงวดที่12ถ้าเดินต่อนี่ครับได้901นะครับ แล้วว่าเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวมา1ตัวครับ ก็ งวดแรกที่นำลง มาที่เลข2ได้1กับ2นะครับมาที่เลข2มาที่หลักหน่วยครับแล้วก็งวดที่ออก0 4 4นี่หลุดนี่ครับงวดที่ผ่านมาผมพักงาน ครับผมพักงานเอาไว้ เขากลับมาเดินต่อนะครับ กลับมาเดินต่อ เลขที่ออก2 2 1นี่ครับ ผ่านนะครับ มาทั้ง1และ2เลยนะครับ มาทั้ง10และหน่วยมาครบ ทั้ง3ตัวเลยหลักร้อยด้วยนะครับแถม ตามนี้เลย FC นะครับ มาครบเลยนะครับวันนี้ให้มาเบิ่งว่าที่ได้ตัวใดครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้ เฮาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หลักแสน ก็คือเลข1หลักหน่วยก็คือเลข1ครับตำแหน่งที่เฮาบวกหลักหน่วยของรางวัลที่1ครับหลักแสนของรางวัลที่1 1บวก1 1 บวก 1แล้วก็หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างก็คือเลข8นะ เลข8นี่ครับ นับบวกย้อนหลังกันได้นะครับ1บวก1เป็น2 2บวก8 2บวก8เป็น10ได้0ได้0 0แล้วก็1นี่ครับความน่าจะเป็นผมว่า0กับ1ถ้าเกิดเขาเดินต่อครับ0กับ1น่าลุ้นมากครับ ความน่าจะเป็น15 16งวดที่17ถ้าเดินต่อ17งวดก็มีหลุดบ้างนะครับ แต่เขาก็ยังเดินนะครับกลับมาเดินต่อ วันนี้ได้0กับ1ครับละ ว่าเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงให้ FC รับชมในมือนี้นะครับละ ทุกๆสูตรเนี่ย ตัวที่ชนเยอะที่สุดก็คือเลข5นี่ครับ1 2 3 4เลข5ชน4สูตรเลยแล้วก็2สูตรนี้จะแบ่งโซนเลยนะครับ เขาจะไม่ชนกับ4สูตรนี้นะ ก็จะมี0กับ1ที่ชนนะครับ0กับ1ที่ชนแต่1โดนดับขาดบนซะแล้วก็จะเหลือแค่เลข0กับเลข9ครับโซนนี้เหลือ0กับ9 9กับ0เลข1โดนดับขาด ประมาณนี้นะครับนะ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ พ่อหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆ ให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับละ บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใด นะครับละ ผู้ใดชอบสูตรใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งบ่ชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ